ทำชุดโหลดนะครับ ชุดป้อนเบอร์สองแบบนี้นะครับ ระบบง้างข้างนะครับ ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก งบประมาณคร่าวๆนะครับ สำหรับคนที่พอมี เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อยากจะทำใช้เองนะครับ ก็จะได้ประหยัด นะครับ เพราะว่าถ้าไปสั่งเขามันก็ แพงนะครับ ทำเองก็ ไม่ถึงพัน ระบบแบบนี้เลยนะครับ ตัวง้างเข็มบูท เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นจากนี่นะครับ มันก็จะมีส่วนประกอบ ชุดเฟรม ชุดเฟรมก็คือตัวนี้นะ ชุดเฟรมแล้วก็ชุดเข็มบูท ตัวแขนง้าง ส่วนถ้าใคร อยากประหยัดสุดเลยนะครับ ก็ สั่งแค่เฟรมกับบูทก็ได้นะครับ ตัวเข็ม เข็ม สามารถทำเองได้ครับ ตัวชุดเข็มทำเองได้ครับ ก็จะประหยัดนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เลยก็ราคานะครับ ผมจะบอกแล้วเอาไป บวกเองนะครับ ราคาคร่าวๆนะครับ ชุดตัวนี้นะครับ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ สิบแปด สิบแปด เซนนะครับ สิบแปด เซน มันจะเหลือ สิบแปด เซน ตัวนี้ผมยังทำโผล่ไปนะครับ จริงๆมันต้องมาชิด ถ้าสั่ง สิบเจ็ด เซนก็ สิบเจ็ด เซนก็พอนะครับ สิบเจ็ด เซนก็น่าจะได้ละ ตัวนี้หน้านะครับ ระยะเข้าโหลดจะอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าหน้ายาวละ ถ้าสั่ง สิบเจ็ด เซนก็พอนะครับ สำหรับคนที่จะสั่งนะครับ ตัวนี้ สิบแปด เซนมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นะครับ มันจะเหลือ ความยาว นี่มันยังปรับลงมาได้อีก ถ้าปรับลงมาได้อีกนะครับ มันจะช่วย ส่งลูกเข้า รังเพลิงได้ดีกว่าอีกนิดนะครับ ตัวนี้ ผมก็คำนวณเจาะพลาดไปหน่อยอะ แล้วก็มาเข้าเรื่องต่อ ชุดนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็เข็มบูท เข็มบูท เป็นของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ชุดนี้ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือส่ง ลมกลางเข็มนะครับ พอเห็นไหมครับ ตัวนี้ ตัวบูท ตัวบูทมันจะเป็นการเจาะลูก รูลมขึ้นใหญ่นะครับ เจาะลมซ้ายขวา ตรงกลางมันจะมี แกนเพื่อกันหัวลูกตกนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย แล้วก็ตัว แขนง้างตัวนี้นะครับ แขนง้างตัวนี้เป็นงานดิบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเป็นงานสีก็จะอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวน็อต ตัวหนอนนะครับ น็อตตัวหนอนก็สั่งมา สั่งมาเป็นสิบยี่สิบตัวนะครับ มันก็ราคาไม่แพงหรอก แต่ถ้าใครไม่อยาก ไม่สั่งตัวหนอนก็ทำเองได้ครับ ทำเองได้ ใช้น็อต ถ้าจะทำเองผมแนะนำนะครับ ตัวนี้มันเป็นสี่มิล ตัวหนอนสี่มิล ถ้าทำเองแนะนำเป็นห้ามิล ถ้าห้ามิล เราเอามาตัด ตัดความยาวเท่าที่เราต้องการนะครับ ความยาวแล้วก็ ใช้เป็น ผ่าเป็นใช้ไอ้ไขควงแบน ใช้กับไขควงแบนนะครับ ใช้ได้ ใช้ห้ามิล ถ้าสี่มิลมันจะผ่าแล้วมันจะ มันจะทำให้หัว น็อตมันบางนะครับ ขัน ขันไม่ค่อยสะดวก ขันไม่ค่อยแน่น ถ้าห้ามิลจะดีนะครับ แล้วก็ต้องมีดอกตับเกลียวด้วยนะครับ ราคาก็นะ บวกเอานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตีไปกลมๆก็สองร้อยอ่ะ สองร้อย ชุดเข็มบูทห้าร้อยก็เป็นเจ็ดร้อย ชุดนี้ก็แปดร้อย ประมาณแปด ถ้าสั่งน็อตด้วยก็ประมาณเก้าร้อยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ผมใช้ก็ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยตะไบนะครับ ใบเลื่อยตะไบ แล้วก็ถ้าจะพิเศษหน่อยก็ แค่มี ให้งานง่ายนะ สว่านแท่น สว่านแท่นก็จะทำงานง่าย แล้วก็เครื่องเจียเครื่องขัด หัวคาไบดอกคาไบนะครับ มีอุปกรณ์ตามนี้ก็ทำได้แล้วครับ ถ้าไม่มีสว่านแท่นก็ทำได้ไหม มันก็ทำได้ครับ ต้องใช้ฝีมือนิดนึง การกลึง การเจาะ ตัวนี้ก็แต่งลวดลายนะครับ หัวคาไบก็ช่วยงานแต่ง การขัดมันก็ง่ายขึ้นครับ ถ้าไม่มีเราก็ทำเรียบๆก็ได้ครับ งบประมาณก็ประมาณนี้ครับ ถ้าแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าอยากประหยัดกว่านี้ก็สั่งแค่ เฟรมนั่นแหละครับ เฟรมตัวเฟรมตัวเนี้ย แล้วก็บูทแค่นั้น ส่วนตัวเข็มเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ผมใช้รูสิบสี่มิลนะ ถ้าสิบสี่มิลเนี่ย มันจะใช้กับไอ้ลำแปดมิลอะ ลำแปดมิลที่เราทำ สูบมือเลยประมาณเนี้ย มันจะขนาดสิบสี่มิล สิบสี่มิลใช้ได้ แล้วก็หาน็อต น็อตขนาดแปดมิลเราก็มากลึงใช้หินเจียนะครับกลึงแต่งเนาะ กลึงแต่งให้มันเข้ากับบูท สามารถทำได้ประหยัด ก็จะประหยัดชุดเนี้ย ชุดเนี้ย ถ้าซื้อแยกนะชุดนี้ไอ้เข็มเข็มมันก็ตีไปสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ชุดนี้ สามร้อย สามร้อยกว่า เนี่ยประหยัดไปได้ ประหยัดไปได้ประมาณสามร้อยนะครับ วิธีล็อกวิธีล็อก ดูวิธีล็อกตัวล็อก บางคนยังไม่รู้ไม่เคยเห็นว่ามันล็อกยังไงนะครับ สำหรับระบบ งานข้างนะครับ ล็อกด้วยสปริงมันจะมีอยู่ ที่ผมเคยเห็นมานะสองแบบ สปริงใช้งานสปริงแล้วก็อีกแบบจะเป็น ยาง ไม่รู้ยางอะไรอะยางที่มันมีความยืดหยุ่นได้นะ อัดไว้ติดไว้กับตัวเนี้ย ติดไว้กับตัวเฟรม แต่ว่าถ้าใช้ลูกยางนะครับมันจะมีความ แข็งมากกว่าการใช้สปริงนะสปริงนี่เรา เลือกสปริงอ่อนสปริง แข็งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกยางมันก็ลูกยางตายตัวเลย ตัวนี้ใช้สปริงค่อนข้างไม่แน่นนะครับนิ่ม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน handmade นะครับ handmade งานมือนะครับ นี่ครับ แต่ใครชอบรูปทรงประมาณนี้ ผมทำแบบธรรมดาก็ได้ครับ ตัวนี้มันสลับซ้ายขวาได้นะ คนซ้ายขวาได้แต่ตัวนี้ผมขี้เกียจเจาะรูนะครับ ก็เจาะรูน็อตไปตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็สลับได้แล้วแล้วก็ ซ้อร่องตัวนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ผมถือว่าซ้อเยอะไปนะครับเนี่ยมันนิดเดียวเองจริงๆจริงๆนิดเดียวไม่ต้องซ้อเลยนะครับมันแค่ ลบเหลี่ยมด้านในแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็เจาะรูนี่ก็สลับได้ละซ้ายขวา เผื่อใครจะไปทำรูปทรงนี้ก็นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านข้างด้านบน อ่ะผม จะโฟกัสผมไปจิ้มตรงนี้เฉยเลย งงเฉยเลยผม นี่ครับ ด้านล่างนี่ครับ ตัวนี้เป็นใช้กับตัวค้อนมาตรฐานนะครับ ระยะรูน็อตระยะรูลม ตำแหน่งมาจากตัวค้อนมาตรฐานครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้กันได้ทุกค่ายแหละ เขาน่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน ลูกค้อนนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ ตามนี้ครับ